สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC ของน้องฮักแพงวรัญญาพรค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาเว้าถึงเรื่องราวของน้องฮักแพงนะคะ หลายๆคนก็พอจะทราบแล้วว่าน้องนะได้มีโอกาสได้ไปร่วม ถ่าย MV เพลงฮักคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นของทางพี่ก้อยชาลินีค่ะพี่น้อง แต่กะจักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องกระแสมาดีซะเหลือเกิน แต่ก็ยังมีผู้ใหญ่บางคนผู้ใหญ่บางกลุ่มที่ไม่ทราบว่าต้องการอะไรจากเด็กคนนี้ ว่าทราบว่าต้องการอีหยังจักหน่อยผู้นี้นะคะ พี่น้องเฮ็ดอีหยังกะดราม่ากัดแซะไปเบิดอย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยพี่น้องมีหลายเรื่องนะคะ ที่สาวเนยสิเว้าให้ฟังในมื้อนี้ ว่าจะเป็นเรื่องแต่งตัวเรื่องการบอกว่าแบบแบนเพลงนี้เลยประมาณนี้ค่ะ สิพาไปเบิงจุดสายปลายเหตุมันมาจากคลิปของทาง เพจกลางเพจใหญ่น่ะคือเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้อง เมื่อวานนั่นเองนะคะทางน้องฮักแพงวรัญญาพรเนี่ยค่ะพี่น้อง ฮักแพงเนี่ยได้มีการไปร่วมแสดง MV ใช่ไหมถ่าย MV ฮักคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นน้องน่าจะได้เป็นแบบว่า บทลายๆ fierce ๆหน่อยเพราะว่ากับน้องเดียไหมแล้วก็ทางพี่ปอมแปมแล้วก็ทางพี่ก้องวายุนั่นเองนะคะเนี่ยพี่น้องซึ่งเพลงนี้นะคะหากคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นของพี่ก้อยชาลินีจะมีการ on air ในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะหลายๆคนก็รอติดตามไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง เมื่อวานนะคะกองถ่าย MV นะคะกะทางน้ำเพชรสตูดิโอนะคะเป็นคน มาถ่ายในครั้งนี้นะคะน้ำเพชรสตูดิโอนะคะร่วมกับทางสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นแหละค่ะพี่น้องน้องก็ได้เฮ็ดหลายบทบาทนะคะพี่น้องอันนี้ก็เป็นการถ่ายคลิปสั้นๆในน้องเดียนะคะน่าจะได้รับบทคนท้องฮักแพงก็น่าจะได้รับบทนางร้ายนะคะพี่น้องเห็นว่าน้ำเพชรสตูดิโอออกมาบอกในมื้อเสาร์ที่ผ่านมานะคะบอกว่า ฮักแพงได้ออกมาไม่นานนะคะสำหรับฮักแพงเราได้ออกมาได้ MV นี่บ่โดนออกมาแป๊บเดียวย้อนว่าคำว่า MV พี่น้องมันก็มีแค่ 3-4 นาทีเท่านั้นนะคะมันบ่หลายค่ะแต่น้องก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวหลักนะคะน้องก็แค่ว่าเป็น แสดงรวมกันกับพี่ๆนะคะให้มันเป็นฉากเป็นหยังออกมาเนาะและบัดที่นี่บัดนี้ดราม่ามันเกิดมาจากหยังค่ะพี่น้องดราม่ามันเกิดมาจากที่ทางน้องอะทำคอนเทนต์เดี๋ยวพี่น้องจะสอนให้หายฟังก่อน ถ้าได้ยินเสียงข้างนอกก็ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่น้อง น่าจะโรงเรียนขอค่ายมั้งพี่น้องโรงเรียนน่าจะเข้าค่ายนะคือเสียงแบบเข้าห้องฉ่ำเสียงดังมากเมื่อกี้กับหัวจะจุดผุไป พี่ป๋อมแปมกับทางน้องฮักแพงเนี่ยพี่น้องคลิปนี้เอาให้เบิ้งเลยค่ะพี่น้อง เอาให้เบิ้งจะเข้านะคะ
ยังยังยัง
เป็นจังไดพี่น้องได้ฟังแล้วนะคะกับเป็นคลิปนั่นแหละคลิปที่เขาเฮ็ดคอนเทนต์กัน แต่ว่าก็จะมี FC นะคะบางคนอ่ะไม่เรียกว่า FC สิเรียกว่าชาวเน็ตนะคะที่ชอบดราม่าชอบคอมเมนต์ดราม่าน้องฮักแพง เริ่มเลยจากการเรื่องการแต่งตัวของน้องหมู่ว่าน้องก็มีการใส่สูทที่แบบว่าประมาณว่ามันโชว์ตรงนี้จากหน่อยเห็นปะคะพี่น้องแล้วก็มีคนบอกว่าแต่งตัวยานถ้าเขาบ่เห็นตีย่านคือหนังนี่คนก็บอกแบบนี้ แล้วก็มีคนเข้ามาตอบกลับคอมเมนต์บอกว่าเข้าใจคำว่าเล็บไหมเขาให้แต่งแบบนี้ก็ต้องแต่งสิให้เป็นชุดไทยแสดง MV ตี พวกประสาทชุดทีมงานหามาให้น้องจากคุณป้า เรื่องของเขาอย่ามาเห่า แล้วก็มีคนไปตอบกลับบอกว่าเนี่ยคนที่ไม่มีความรู้เขาจะคอมเมนต์แสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา ส่วนชุดนี้เป็นชุดของน้ำเพชรสตูดิโอเขาเอามาให้เพื่อทำการแสดง ไม่มีความรู้ก็คอมเมนต์ไปมั่วทุย เม้นไม่ดูตาม้าตาเรือสักแต่จะว่าเนาะรักน้อยๆนะคะ แต่ขอให้รักนานๆนะคะ อย่าไปว่าน้องเลย บางคนก็บอกว่าเนี่ยเธอคนที่มาคอมเมนต์นี่ยานกว่าน้องอีกนะคะยังไม่ให้ว่าเลยเห็นไหมคะทุกคนดิ้น อิจฉาประมาณนี้ค่ะพี่น้อง แล้วก็จะมีหลายๆคอมเมนต์ตามมา บางคอมเมนต์ก็ถึงขั้นแบบว่าขอผ่านนะเพลงเนี้ยเพลงพี่ก้อยชลินีเนี่ยขอผ่านขอไม่ดูนะคะทุกคนแล้วก็มีบอกว่าโอ๊ยขอผ่านเด้อเพลงนี้ ขอโทษน้องก้อยจากใจ เพลงน่าจะปั่นให้เพลงนี้บ่ถึกทาส เนี่ยแค่ฮักแพงไปร่วมแสดง MV ไม่กี่นาทีนี่ไม่กี่วิเนี่ยกลับกลายเป็นว่าพากันจับกลุ่มกันแบนไม่ดูไม่สนับสนุน MV ไม่สนับสนุนเพลงของพี่ก้อยชลินีเพลงนี้ เพราะว่าฮักแพงวรัญญาพรทุกคนและชีดามากันอีกอย่างหนักหนาโอ้ยหนอแล้วก็พอมีคอมเมนต์นี้ออกมาเนอะว่าขอผ่านขอแบบว่าขอโทษน้องก้อยขอไม่ดูเพลงนี้นะคะ ก็มีเหล่า FC ที่เข้ามาตอบกับคอมเมนต์ประมาณว่าแล้วแต่ คิดว่าตัวเองเป็นคนดีขนาดนั้นเลยหรอไม่ดูตัวเอง แน่จริงก็คือ ล็อกโปรไฟล์ทำไม แล้วก็บอกว่าขอให้ไปที่ชอบที่ชอบนะ คนก็บอกแบบนี้นะคะขันมันเป็นตาเหลือใจบานนั้นแนะนำให้ไปผูกข้อตุยตั้งสีบ่เห็นอีกบ่ถือทาสเขาแล้ว แล้วก็บ่คิดว่าสิมีทาสนะคะแล้วประมาณก็คือไม่ถูกทาสคนอื่นนะคะเหลือใจหลายกับกันใจตุยไปเลย โอ้โห คือดูเดือดมากๆลุกเป็นไฟแต่ละคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวมายกตัวอย่างคอมเมนต์หนึ่ง ว่าจะเข้าไปช่วยดูเพลงซะหน่อยคงไม่ดูละ แล้วก็เจอคนบอกว่า แค่คุณคนเดียวยอดวิวเขาคงไม่ตกหรอกมั้ง แต่ก็ยังเชื่อว่ายังมีคนอีกจำนวนมากมายที่จะชื่นชมและยินดีกับเพลงนี้ นึกว่าใครไม่เชื่อว่าจะไม่ดูธรรมชาติของมนุษย์ที่เรียกว่าสอดรู้สอดเห็นใจสิขาดพี่น้องอ่านขออภัยที่อ่านเร็วเกินไปนะคะรู้สึกว่าจิตใจตอนนี้จะสู้กับเสียงที่อยู่ภายนอกมากๆเลย แต่ใดๆก็ตามแต่นะคะพี่น้องเพราะมีคอมเมนต์แบบนี้ออกมานะ มันก็เกิดคนแบบว่าเนี่ยจะมารวมตัวกันแบนเพลงพี่ก้อยเหรอฮะคนจะสูตรอยู่ให้เป็นเนี่ยขนาดบอสโตเนี่ยโอ้โหเราเฮ็ดคอนเทนต์กับเพลงนี้มา 2-3 มื้อแล้วเด้ที่ว่าหอบเสือหอบหมอนนี้น่ะคือเพลงนี้ทุกคนเขาให้โอกาสเด็กแล้วน้องเดียน้องฮักแพงก็เป็นเด็กน้อยเจนใหม่แล้วทีมงานนะคะเขาก็แบบว่าทีมผู้บริหารเขาก็คัดมาแล้วจะให้ฮักแพงให้น้องเดียอะไรแบบเนี้ยเข้ามาร่วมแสดงนั่นเองค่ะทุกคนแล้วทำไมถึงมาดราม่ากันนักหนาด้วยความว่าเป็นฮักแพงหรือเพราะว่าเป็นฮักแพงใช่ไหมถึงแบบว่าไม่อยากดูไม่อยากสนับสนุนแต่อย่าพึ่งนะคะทุกคนเราควรที่จะให้โอกาสเด็กเราควรที่จะให้โอกาสเด็กหน่อยนะคะพี่น้องบ่ว่าสิอิหยังก็ตามแต่ถ้าคุณไม่ชอบคนที่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าจะไม่ดูปล่อยผ่านร้อยทั้งร้อยดูแน่นอนค่ะ MV นี้บ่เสือมาเถียงสาวเนยได้เลยบอกว่าไม่ดูเนี่ยอย่างน้อยก็สักหนึ่งวิวละอะเข้าไปดูสักหนึ่งรอบนะคะแล้วก็จะกอไปดูแต่ตอนฮักแพงเพราะว่าด้วยวิสัยคนไทยนะคะด้วยความที่ว่ายิ่งไม่ชอบอะไรยิ่งเอาตัวเองไปอยู่จุดนั้นมันคือความจริงแล้วมันคือจริงๆเลยยิ่งคุณไม่ชอบคุณยิ่งจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่จุดนั้นแล้วคุณก็ยิ่งจะแบบโอ้ยตะบะจะแตกแล้วยิ่งเห็นคนที่เราไม่ชอบเนี่ย เจริญไปหน้าเนี่ยยิ่งจะแบบไม่ไหวอะไรประมาณนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคนทีมงานไม่ว่าจะเป็นน้องฮักแพงพี่ก้อยน้องเดียแล้วก็พี่ปอมแปมมาพี่ก้องวายุเนี่ยเขาทำออกมาเนี่ยเขาพยายามแล้วก็ทางผู้บริหารเนี่ย เขา คิดดีแล้วนะคะในการที่จะเอาฮักแพงมาแสดงเนาะ โอ้ยปวดหัวมากๆเลยนะคะเดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเนี่ย เพลงของพี่ก้อยชาลินีวันที่ 20 กุมภาพันธ์นี้นะคะทุกคนเดี๋ยวจะเปิดให้ดูสักนิดนึงค่ะคือฝากไว้เลยนะคะ
ก้อยชลินีสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะวันนี้อยากมาฝากนะคะ วันที่ 20 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้กับเพลงฮักคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นค่ะ ทางช่องไทยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดค่ะของพ่อโจยมนินทร์นะคะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่เด้อค่ะฝากแน่เด้อ
ทุกคนฝากด้วยนะไม่ว่าจะเป็น FC ทั้งพี่ก้อยเอง FC น้องเดียพี่ปอมแปมน้องฮักแพงเองนะคะก็รอคอยที่จะดูฮักแพงแสดง MV เพลงนี้เหมือนกันน่าจะเป็น MV แรกของน้องไหมนะคะถ้าผิดก็ต้องคัดค้านได้นะคะแต่ตั้งแต่สาวน้อยทำมาน่าจะเป็น MV แรกของน้องนะคะที่ได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่จังใดก็ฝากไปสนับสนุนน้องน้ำนะคะฮักแพงเนี่ยก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะพี่น้องบ่มีอย่างที่จะมาลบล้างความพยายามของน้องใดนะคะน้องพยายามถึงที่สุดเลยยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะและสำหรับคนที่คอมเมนต์ไม่ดีนะคะ ย้ำอีกครั้งถ้าไม่ชอบก็คือตัดขาดไปเลยบล็อกไปเลยค่ะคือทางที่ดีที่สุด